ห้า ข้อควรปฏิบัตินะคะในการลดน้ำหนักค่ะ แล้วจะทำให้การลดน้ำหนักของเรานะคะ มีประสิทธิภาพค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะมีคำถามสงสัยนะคะ ว่าทำไมนะคะการที่เราควบคุมอาหารได้ดีแล้ว แต่ทำไมน้ำหนักไม่ลดลงสักทีนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มันยังมีอีกหลายๆปัจจัยเลยนะคะ ที่มีส่วนของการลดน้ำหนักให้ดีขึ้นค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยจะมาบอกถึง ห้า ข้อนะคะ ที่เราควรจะต้องปฏิบัตินะคะ ในช่วงของการลดน้ำหนักค่ะ และจะทำให้การลดน้ำหนักของเรานะคะ ดีขึ้นนั่นเอง ข้อแรกเลยนั่นก็คืออย่านอนน้อยค่ะจำนวนชั่วโมงของการนอนที่เหมาะสมนะคะ นั่นก็คือ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงค่ะ การที่เรานอนน้อยเกินไปนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงที่ทำให้เราเนี่ยเป็นโรคอ้วนได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานอนเกิน เก้า ชั่วโมงนะคะ ก็เยอะเกินไปค่ะ เราก็สามารถอ้วนได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากจำนวนชั่วโมงของการนอนแล้วนะคะ สภาพการนอนก็ต้องเหมาะสมด้วยนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าห้องนอนของเรานะคะ จะต้องเป็นห้องที่มืดสนิทแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนนะคะ รวมถึงไม่ชาร์จมือถือไว้ในห้องนอนค่ะ เพื่อที่จะทำให้เรานอนหลับได้สนิทแล้วก็มีคุณภาพค่ะ ข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือห้ามเครียดนั่นเองค่ะ ไม่ว่าเรานะคะจะเครียดจากการทำงาน งานที่ออฟฟิศเอ่ยยุ่งก็ยุ่งนะคะ งานเยอะมากมาย หรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่ประสบปัญหาภาวะวิกฤตต่างๆนะคะ แล้วก็เลยทำให้เราเครียด รวมถึงที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการเครียดจากการลดน้ำหนักนั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะ เครียดมากนะคะ วิตกกังวลว่าทำไมน้ำหนักไม่ลดสักทีนะคะ กินก็ดีออกกำลังกายก็เยอะนะคะ แต่ทำไมน้ำหนักไม่ลงนะคะ ก็ทำให้เราเครียดเครียดเครียดนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะเจอแบบว่าเดินออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ก็มีแต่คนมองว่าเราอ้วนนะคะ มีแต่คนบอกว่าให้เราลดน้ำหนักให้เราลดน้ำหนักนะคะ เราก็เลยเครียดนะคะ ภาวะความเครียดเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลต่อการลดน้ำหนักนะคะทำให้ร่างกายของเราอะค่ะ สะสมไขมันเอาไว้ค่ะทำให้น้ำหนักเราก็เลยลดลงยากขึ้นนะคะ สิ่งที่เราควรทำนะคะ ก็คือปล่อยใจสบายๆค่ะ พยายามคิดบวกนะคะ มองบวกนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ พยายามหากิจกรรมที่เราชอบ อย่างเช่นช้อปปิ้งก็ได้นะคะ หรือว่าออกกำลังกายนะคะ ดูหนังฟังเพลง ดูละคร หรือออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ไปพักผ่อนอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราชอบนะคะ เพื่อให้เรานะคะผ่อนคลายค่ะ แต่ขออย่างเดียวนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำเวลาเราเครียดนะคะ นั่นก็คือกินนั่นเองนะคะ ไม่เอาเลยนะคะข้อที่สามนะคะ ก็คือการดื่มน้ำให้เยอะขึ้นค่ะ วันหนึ่งนะคะ ควรจะดื่มน้ำให้ถึง สาม ลิตรต่อวันค่ะ โดยที่เรานะคะให้มีขวดน้ำขวดใหญ่ๆค่ะ ตั้งเอาไว้ตรงหน้าเลยนะคะ เพื่อที่จะได้จิบไปเรื่อยๆทั้งวันค่ะ หรือเราอาจจะตั้งเวลาเตือนก็ได้นะคะ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ ให้เรามาดื่มน้ำค่ะ เพราะการดื่มน้ำที่เยอะนะคะ จะช่วยลดไขมันของร่างกายเรานะคะ และก็ช่วยสร้างสมดุลของร่างกายนะคะ รวมถึงทำให้เราอยากหวานน้อยลงค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือการชั่งน้ำหนักทุกสัปดาห์ค่ะ ขอย้ำว่าแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอนะคะ ไม่ควรชั่งทุกวันนะคะ เพราะการชั่งทุกวันเนี่ยทำให้เราเครียดจนเกินไป นะคะ เราจะวิตกกังวล แล้วก็กลับไปสู่ภาวะความเครียด น้ำหนักก็จะลงยากขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ชั่งแค่หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์พอค่ะ โดยการชั่งนะคะ ให้เราชั่งเครื่องชั่งตัวเดิมนะคะ จะได้มีมาตรฐานเดิมแล้วจดค่าเอาไว้นะคะ และการชั่งที่ดีนะคะ ก็คือการชั่งหลังตื่นนอนค่ะ หลังจากการขับถ่ายนะคะ แล้วก็ก่อนทานอาหารค่ะ และที่สำคัญนะคะ ให้ใส่ชุดเดิมค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่มีมวลของเสื้อผ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ และถ้าหากเราอยู่บ้านเราจะไม่ใส่เสื้อผ้าก็ได้นะคะ และสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ เป็นข้อที่ ห้า ก็คือการขยับร่างกายเป็นประจำค่ะ การขยับร่างกายนะคะ ไม่ได้หมายถึงการที่เราจะต้องไปออกกำลังกายตามสวนสาธารณะ หรือตามฟิตเนส ให้เรามีการขยับร่างกายในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องปกติค่ะ อย่างเช่นถ้าหากว่าเราทำงานชั้น ห้า ห้า ชั้นเองยังเดินไหวนะคะ ให้เดินขึ้นลงบันไดแทนการใช้ลิฟต์ค่ะ หรือเราไปห้างสรรพสินค้านะคะ ก็ให้เดินบนบันไดเลื่อน แทนการยืนนิ่งๆบนบันไดเลื่อน หรือว่าขึ้นลิฟต์นั่นเองค่ะ รวมถึงการทำงานบ้านนะคะ เราอาจจะมีการทำงานบ้านรดน้ำต้นไม้ กวาดบ้านถูบ้านนะคะ เราก็ได้ขยับเขยื้อนร่างกายแล้วนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็คือการเดินทางนั่นเองนะคะ หลายๆคนอาจจะยังพึ่งพาวินมอเตอร์ไซค์อยู่ พึ่งพาแท็กซี่มากเกินไปอยู่ ถ้าหากระยะทางไม่ได้ไกลจนเกินไปนะคะ เราสามารถเดินได้แนะนำว่าให้เดินค่ะ และถ้าคนทำงานที่นั่งโต๊ะเป็นประจำ activity ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็พยายามหาโอกาสออกไปเดินเล่นนะคะ สูดอากาศด้วยนะคะ เป็นการคลายเครียดรวมถึงเราได้ขยับเขยื้อนร่างกายตลอดทั้งวันด้วยค่ะ แต่ว่าอย่าเดินไปหาของกินนะคะ ถ้าหากว่าเรานะคะสามารถทำได้ทั้ง ห้า ข้อนี้ควบคู่กับการปรับโภชนาการที่ดีแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่ายังไงนะคะ น้ำหนักเราลดลงแน่นอนค่ะ แต่ต้องให้ใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบร้อนเกินไปค่ะ